ในที่สุดอัปเดตประจำสัปดาห์ของ Hunty Zombie ก็มาถึงมีทั้งอาวุธใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ ระบบใหม่ ถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงก็ไปกันเลย เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Hunty Zombie กันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากลับมาอยู่กับอัปเดตประจำสัปดาห์เช่นเคยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตที่ 11 แล้วนะสำหรับ Hunty Zombie ต้องบอกว่ามาไกลมากๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบคร่าวๆก่อนละกันครับว่าอัปเดตใหม่นี้มีอะไรบ้างเนาะอ่ะนี่กดตรงนี้เลย อัปเดตใหม่รอบนี้นะครับเขาจะชื่อว่า Rebirth Update เนาะก็คือเป็นระบบใหม่นะครับ ระบบ Rebirth แต่เรายังไม่รู้นะว่ามันเป็นลักษณะไหน เดี๋ยวค่อยไปดูพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งอัปเดตรอบนี้เขาจะบอกว่ามีอาวุธใหม่นะครับ มี perk ใหม่นั่นเอง แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่นะ เป็นเหมือนกับ pattern ไปแล้วนะ อาวุธใหม่ perk ใหม่สัตว์เลี้ยงใหม่นะ แล้วก็มีการ rework indicator damage นะครับ ก็คือเหมือนตัวหลอดเลือดตัวแสดง damage อะไรประมาณนั้นนะ ก็มีการ rework น่าจะทำให้มันดูง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็มีระบบ Rebirth นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะแล้วก็แก้บั๊กต่างๆนู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวอันดับแรกครับ เรามาดูในส่วนของอาวุธกันดีกว่านะที่ถูกอัปเดตเข้ามา อาวุธที่ถูกอัปเดตเข้ามาครับจะเป็นระดับ Legendary นะ ก็คือเป็นในส่วนของเลื่อยนะ Chainsaw ซึ่งผมแอบไปสุ่มมาแล้ว นี่หน้าตามันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องผิดหวังนะ ทุกคนอย่าลืมว่านี่คืออาวุธระดับ Legendary นะครับ มันเขาเรียกว่าอะไร อาวุธระดับ Legendary ช่วงหลังเราไม่ได้ใช้เยอะอะเราแบบแทบจะไม่ได้แตะมันเลยนะเออดังนั้นก็ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันมากนะทุกคนนะเออถ้ามันมีแบบเล่นแล้วแบบมีบั๊กบงบั๊กใหม่อะไรเจ๋งๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าส่วนตัวเองแล้วนี่ด้วยหน้าตานะครับไม่มีความอภิรมย์ใจสักเท่าไหร่นะอาจจะไม่ได้มีคลิปรีวิวเจ้าอาวุธนี้เนาะเออประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็จบไปนะในส่วนของอาวุธใหม่นะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของอะไรอีก perk ใหม่นั่นเองนะครับผมเป็น perk Reduce Damage นะเป็นระดับ Legendary นะอยู่ไหนเอ่ยนี่ Reduce Damage นะครับก็อยู่ตรงนี้นะซึ่งขออนุญาตว่าผมไม่เขาเรียกว่าอะไรอ้าวอุ๊ยๆอ้าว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 ซื้อจนได้นะครับอะไรครับเนี่ยเอ๊ะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันไอ้ตรง 1M 5M นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนเนาะเออก็คือนี่คือperk ใหม่นะครับ Reduce Damage เนาะก็เป็นระดับ Legendary นะก็เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์เขากันสักหน่อยเนาะเพราะว่า perk ใหม่ดูเอฟเฟกต์กันหน่อยว่าทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าคิดว่าก็น่าจะReduce Damage ธรรมดาแหละเนาะซึ่งผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับว่าเมื่อกี้คงเห็นไปแล้วแหละมันหลุดๆไปเนาะก็คือนี่เหมือนช่อง perk นะครับเขาจะให้เราซื้อได้นะครับเป็นเงิน1ล้าน5ล้านเนาะเดี๋ยวเราซื้อไปเลยนะ1ล้านเรามีอยู่10ล้านนะครับเราไม่กลัวผมรวยนะครับอ่ะช่องนี้เราว่างแล้วทีนี้เรามาสุ่มกันสักหน่อยดีกว่านะครับสำหรับ Reduce Damage นะอยากเห็นเอฟเฟกต์อะอยากอ่านเอฟเฟกต์เต็มๆนะครับว่าทำอะไรได้นะ Reduce Damage ครับ นี่เรามาอ่านเอฟเฟกของ Reduce Damage กันดีกว่า เขาบอกว่า Reduce Incoming Damage นะครับ by 20% เป็นเวลา 30 วินาที แล้วก็ cooldown skill นี้จะอยู่ที่ 50 วินาทีนะ ก็ประมาณว่าก็ช่วยเราไปป้องกัน damage ได้ประมาณ 20% นะ กดใช้ปุ๊บ ให้เวลา 30 วิในการป้องกัน damage ก็ถือว่าใช้ได้นะ อาจจะได้ใช้นะ ผมว่าอาจจะได้ใช้นะ เดี๋ยวต้องไปลองดูกันนะว่ามันเก่งไหมนะ แต่สำหรับผมทุกวันนี้เองก็นี่แหละครับ double damage ไปก่อนนะ ยังเก่งอยู่เลยนะ ต่อมาครับผมนอกจาก perk ใหม่เอง สัตว์เลี้ยงใหม่ เดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่าสัตว์เลี้ยงใหม่นั้นอยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ใน shop นะ ผมคิดว่า สัตว์เลี้ยงใหม่ นี่ครับ โอ้โห P-Fresh Pet Pack นะ P-Fresh ก็คือเหมือนกับเขาเป็น Developer เกมนี้นะ เป็นเจ้าของเกมนี้อะไรแบบนี้ ถ้าทุกคนแบบเห็นก็น่าจะคุ้นหน้าเขานะ เพราะว่าอยู่ทุกหน้าในเกมเลยนะ แบบว่าเวลามีอัปเดตเกมก็จะเป็นตัวเขานะ มายืนถืออาวุธให้เราดูแบบเท่ๆนะ ก็อันนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงของเขา เดี๋ยวลองสุ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห บอกไม่ถูกเลยนะ โอ้โห มัน rate แย่อยู่นะทุกคน นี่ คือ Epic มันก็มี มัน ก็เข้าใจแหละ พอมาเห็น rate แล้วก็ อ่ะ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเขามี 5 ตัวนะ เดี๋ยวเราสุ่มอีกสักทีนึงแล้วกันเผื่อได้นะ เอาได้จริง เอาได้จริงทุกคน อ่ะ สัตว์เลี้ยงเขามี 5 ตัว เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าเราได้มาครบหรือยังนะครับ สัตว์เลี้ยงเขามี 5 ตัว เราได้ครบแล้ว กด 2 ทีนะ 800,000 2 ที 1,600,000 ครบ โอเค พอเปิดได้สัตว์เลี้ยง P-Fresh อย่างนี้ก็รีวิวสักหน่อยละกันนะครับผม อ่ะ อันนี้ครับ P-Fresh นะ เป็นสัตว์เลี้ยงระดับ DY โอ้โห status เยอะเหมือนกันนะ พอๆกับเจ้า Reaper เลยนะ status เนี่ยแบบความยาวนะ หมายถึงความยาว ความเก่งยังไม่นับนะ อ่ะ P-Fresh ครับ เขาบอกว่าบวก 5% Critical Chance นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาสการติด crit เนี่ย 5% แล้วก็บวก Crit Damage อีก 25% แล้วก็บวกความเร็วในการเดินเนี่ย 10 นะครับ แล้วก็ Cooldown Reduction ลด Cooldown ไปอีก 3% แล้วก็บวกเงินนะครับไปอีก 5% อ่ะ แล้วเขาก็บอกว่าทุกๆ 10 การโจมตีเนี่ย ก็คือตีไป 10 ครั้งเนี่ย ทุกๆตี 10 ครั้งเนี่ย จะได้รับ damage คูณ 2 นะ ก็คิดว่า P-Fresh เนี่ยนะครับ น่าจะติด meta แหละนะ ดูทรงเนี่ย damage คูณ 2 เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะทุกคน รีบไปหามานะครับ เมื่อกี้ผมกดไป 2 ทีได้เลยนะ ทุกคนอาจจะดวงดีก็ได้ก็คือ 20 ตัวนั่นแหละ อ่ะ ประมาณนั้นนะสำหรับสัตว์เลี้ยงใหม่นั่นเองครับผม ต่อมาครับ นอกจากสัตว์เลี้ยงใหม่ perk ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่พระเอกของเราครับ ระบบ Rebirth นี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ก็คือเหมือนเราต้องเก็บเลเวลให้ถึงนะครับ แล้วเราก็ต้อง rebirth นั่นเองนะ อ๋อเลเวลเนี่ย อ๋อ ก็คือ status เราจะเพิ่มขึ้นนะทุกคน เมื่อกี้ตกใจเห็นเลข 400 เหลือ 5 ก็คือเรา rebirth แล้วก็ค่า status เนี่ยเราจะถูกเพิ่มขึ้น แต่ว่าเลเวลเราจะถูก reset นะ เหลือจากเลเวล 42 เนี่ย เอ้ย เลเวลของผมในตอนนี้อยู่ 423 เหลือแค่เลเวล 5 นะ ก็ กดไปเลยนะครับ เรา ชิวๆอยู่แล้ว ปั๊ม เลเวลเหลือ 5 นะครับ ก็ต้องไปฟาร์มเลเวลกันใหม่นะ รู้สึกว่าทุกๆ 100 เลเวลนะ เราก็จะมา rebirth ได้เรื่อยๆนะเนี่ย ถ้าเขาบอกว่า require แค่ 100 นะ ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ดีนะ เอ๊ะ แต่ว่าทุกคนเหมือนกับ อันนี้มันจะไม่เพิ่มขึ้นหรือเปล่า เหมือนเลข rebirth อะเพิ่มขึ้นนะ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ค่า ATK ค่า HP อย่างเงี้ยมันไม่เพิ่มนะ เดี๋ยวต้องไปดูนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำเลเวลขึ้นมาเพิ่มก่อนนะ 100 แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า พอเราเลเวล 100 แล้วเนี่ย ถ้าเรามากด rebirth อีกเนี่ย status มันจะเพิ่มไหมนะ ตอนนี้ status นิ่งมากหรือมัน bug ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ ก็คือประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้าระบบ rebirth เนาะ โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยนะครับครับ แล้วก็นอกจากนี้เองนะ ในอัปเดตนี้เนี่ยมีการอัปเดตในส่วนของนี่ อีเวนต์ลอยกระทงเข้ามาด้วยนะครับ เหมาะสำหรับเรียกว่าอะไรคนไทยอย่างเราเทศกาลลอยกระทงมันของคู่กันนะครับ แล้วก็นี่เราเดินเข้าไปเลยนะครับ นี่เขาก็จะมี quest ให้เราทำเนาะ นี่ก็จะมีบอกจัดการซอมบี้ 500 นู่นนี่นั่นนะครับ เนี่ย complete one race นะ ก็คือเราก็ไปทำ quest นะครับ ตามที่เขาบอกแล้วเราก็จะได้รับ cosmetic เจ้ากระทงอันนี้เนาะ ซึ่งก็ถามว่าสวยไหม ไม่รู้ แต่ถ้า stat ดีก็อีกเรื่องนึงนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องไปทำ quest แล้วก็เดี๋ยวต้องมาลองดูนะว่าเก่งไหมนะครับสำหรับเจ้าลอยกระทงอันนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถือว่า สั้นๆแล้วกันเป็นคลิปสั้นๆเนาะคงไม่ได้แบบว่าไปลองอาวุธใหม่อะไรนะครับ ขอไปดูก่อนแล้วกันเผื่อมันเก่งอะไรเดี๋ยวค่อยมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะครับเช่นเคยถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับผม Zet Default สำหรับวันนี้สวัสดีครับ